วัสดีครับ
ค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่ World Wide Dog ครับ นี่คือหมาของเราครับอาคิระ
และ
เราจะฝึกมันด้วยการทำสามท่าหลักก็คือนั่ง
นั่ง
รอแล้วก็มานี่ครับ
รอ
บางคนก็อาจจะนับอีกท่าหนึ่งก็คือนอนครับ วันนี้เราจะมาฝึกเริ่มต้นด้วยท่านั่งนะครับ อาคิระเขานั่งเป็นอยู่แล้ว แต่สำหรับหมาคนแรกนะครับ ก็ให้ให้ตัวหมาตัวนั้นยืนนะครับ จนกว่าจะนั่งได้ เพราะโดยธรรมชาติหมาจะนั่งเวลายืนในเป็นเวลานานครับ ก็อาคิระก็จะเป็นหมาที่นั่งเป็นอยู่แล้ว แล้วก็ถ้าหมาคุณนั่งไม่เป็นนะครับ ก็ทำโดยการรอนะครับ แล้วก็พอนั่งปุ๊บชมเขาเลยครับสำหรับทำตัวอย่างนะครับอาคิระนั่ง นั่ง เก่ง นั่ง ชมเขาแบบนี้นะครับ โอเคอาคิระรอแอะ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 รอแอะรอ โอเค โอเค ก็สำหรับหมาที่รอแล้วมันทำไม่ได้นะครับ แล้วพอมันจะกิน ก็แอะแอะแล้วก็ไม่ต้องถอยนะครับ แอะแอะแล้วก็ดุมันครับ ถ้าแล้วถ้าเกิดว่ามันไม่หยุดล่ะครับ เราก็จะต้องไม่ใช่ถอยนะครับ แต่ต้องเอามืออีกข้างมาบังอยู่ครับ แต่ถ้ามืออีกข้างถือขนม ก็แค่กำมันไว้แล้วก็เอามาบังครับ แบบบังออกไปตรงคอเขาครับ ต่อไปถ้ามันนี่ อันนี้ให้ขนมครึ่งหนึ่งให้เพม ครึ่งหนึ่งให้อาร์ต เพมไปยืนตรงนั้น อาร์ตยืนตรงนี้
มานี่อากิระมานี่ มานี่อากิระอะมานี่ มานี่
เขากำลังไม่สนใจอยู่ครับ
มานี่
ก็ต้องทำให้เขาสนใจให้ได้ครับ
ละเก่งมาก เก่งมาก มานี่ มานี่ มานี่
ทีนี้ตาอาร์ตเรียกแล้วครับ
แต่ต้องรอให้มันกินเสร็จ
อาคิระมานี่อาคิระมานี่อาคิระมานี่มานี่เก่งก็ไม่ต้องนั่งก็ได้นะครับ แต่แค่มานี่ก็พอแล้วครับ แล้วท่าสุดท้ายก็คือนอนครับ บางคนอาจจะไม่ค่อยสนใจนอนเท่าไหร่ครับ แต่นอนก็สำคัญเหมือนกันครับ นี่คือตัวอย่างครับอาคิระ นั่ง ก็ใช้นั่งก่อนนะครับ แล้วถ้าจะทำให้ลงก็ เอาแบบนี้ครับ แล้วก็เอาขึ้นไปข้างหน้าครับ มันจะก้มหัวลงครับ แล้วเท้ามันก็จะไปข้างหน้าครับ นอนเก่งเก่งเก่งมาก คิระมานี่
อากิระนี่
ไปหาพี่เบลเร็ว
อากิระมานี่อากิระมานี่ นั่ง นั่ง
ชมชมด้วย
นั่ง เก่งมาก นอน นอน เก่งมากเก่งมาก เก่งมาก
ก็ แล้วก็มีบางอย่างที่สำคัญเกี่ยวกับการฝึกหมานะครับ ข้อหนึ่ง hand signal ครับ เราต้องทำ hand signal ให้เขาเข้าใจบ้างครับ สมมติเป็นตัวอย่างครับ นอนก็ทำแบบนี้ครับ นั่งทำแบบนี้ รอ หรือว่ามานี่ บางครั้งบางคนอาจจะแนะนำมานี่เป็นผิวปากแบบ แทนก็ได้ครับ แล้วต่อไปครับ การชมครับการชมนี่ก็สำคัญเหมือนกันครับในการฝึกครับ เราชมหมาจะเข้าใจว่าทำถูกครับ บางครั้ง เราให้ขนมหมาก็ ไม่เข้าใจว่าทำถูกหรือเปล่า ด้วยการชมมันจะเข้าใจว่าทำถูกครับ และต่อไป การดุเวลามันจะแย่งอาหารครับ ก็ หลายๆอย่างเลยครับ มีหลายอย่างที่ต้อง improve ในการฝึกหมา บางครั้งคนก็จะไม่ได้ทำแบบการดุหมา
ไม่ใช่
เวลาให้รอ ก็ถ้ามันจะกินก็แอะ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 ใช้คำว่าแอะแอะบางคนอาจจะแนะนำแอะ หรือเหมือนที่ซีซ่ามิลานทำก็ แต่ไม่ใช่ดุแบบบ้าระห่ำตีตีตีแบบนั้นนะครับ
แล้วก็เวลาดุหมาให้ใช้เสียงต่ำและเวลา ชมหมาให้ใช้เสียงสูงค่ะ
เช่น
แต่
เช่นเวลาดุก็ให้เป็นอากิระอะอะหรือแล้วเวลาชมก็เป็นเก่งมากเก่งมาก
แอะแอะ เก่งมากเก่งมาก เก่งมาก แต่ไม่ใช่ทำเสียงเล็กแบบ เก่งมาก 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 แบบนั้นไม่เอานะครับ ก็พอแค่นี้นะครับ อย่าลืม ดูให้ครบนะครับ subscribe กดกระดิ่ง แล้วก็ไลค์วิดีโอนี้นะครับ สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ